น้ำยาขนมจีนแพทก็ เรียบร้อยทำแต่เมื่อวานนะ ทำแต่เมื่อวานแล้วก็เช้ามาก็มาอุ่น แล้วก็เติมลูกชิ้น แล้วก็ต้มตีนไก่ใส่เข้มข้นแล้วเห็นไหม สีสันสวยงามแล้วก็ ยิ่งเคี่ยวก็ยิ่งอร่อยนะยิ่งอุ่นไปเรื่อยๆก็ยิ่งอร่อยเข้มข้นอย่างนั้นอย่าทำออกเค็มมากทำออกเค็มมากนะ เดี๋ยว เวลาเอามาอุ่นมาอะไรนะมันจะเค็มเกินไม่อร่อย น่ากินไหมใส่ตีนไก่ อันนี้ใบมะกรูดนะเนี่ยที่แพทเอาไปปั่นนะเห็นไหม แต่ปั่นพอหยาบๆเนื้อปลาเราก็โขกเอานะเนื้อปลาอย่าเอาไปปั่นนะเอาไปปั่นกับเครื่องแกงนี่ไม่อร่อยเลยนะ เนื้อปลามันต้องหยาบๆเนี่ยถึงจะอร่อยถ้าเละเทะเป็นอันนั้นไม่แพทว่าไม่อร่อยให้มันมีเนื้อมีหนังพอได้รู้ว่าใส่ปลาอะไรเงี้ยถ้าเราปั่นไปเลยเละไปเลยนี่มันจะ ไปกับเนื้อแกงไปเลยมันจะได้ไม่ได้รสชาติแพทว่านะเอาแบบนี้แหละ สูตรนี้แหละแพทว่าอร่อย แพทชอบทำแบบนี้ เพื่อนแพทกินนะชอบทุกทีแหละมาบ้านให้ทำขนมจีนให้กินทุกที เดี๋ยวแพทไปต้มเส้นขนมจีนก่อนแล้วก็เตรียมผัก ต้มเส้นขนมจีนแล้วนี่ แพทชอบกินเส้นเล็กๆมากกว่านะแต่นี่มันไม่มีอ่ะ ซื้อเส้นแบบใหญ่มาก็เลยเอาแบบนี้ไปกินดีกว่าเดี๋ยวแพทจะต้องไปหาซื้อเส้นเล็กๆมาต้มแพทว่าเส้นเล็กๆมันจะกินดีกว่านะเส้นขนมจีนอ่ะ จะกินอร่อยกว่าแต่อย่างนี้ก็โอเค แล้วก็มีนี่ เกี๊ยวทอด อันนี้เป็นเกี๊ยวทอดไส้ไก่ แล้วก็ อันนี้ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวห่อลูกชิ้นปลาทอด มีน้ำจิ้มสองแบบมีน้ำจิ้มแบบนี่น้ำจิ้มลูกชิ้นนะ อันนี้น้ำจิ้มไก่อ่ะแพทว่าน้ำจิ้มไก่อร่อยกว่าจิ้มเกี๊ยวอ่ะแต่จะลองเอาแล้วก็เอาน้ำจิ้มลูกชิ้นจิ้มนี่สองอย่าง มีไข่ต้มด้วยไว้กินกับขนมจีนแคบหมูนิดหน่อยเหลือ ผัก เสร็จเรียบร้อย น้ำขนมจีนเราก็พร้อมแล้วเดี๋ยวก็อุ่นแล้วก็กินได้เลย เกี๊ยวทอดอร่อยมากเลยอะตั้งแต่ทอดคราวนั้นติดใจทอดอีกรอบหนึ่งอยากกินอีกยังไม่สะใจ มากินกัน มีอะไรกินบ้างอ๋อนี่มีเพิ่มมามีปลาหมึกเพื่อนเอามา น่ากินไหมดูดิ มันจืดมากเลยนะ
ปลาหมึกจากเมืองไทยอะ
เออ มันไม่เค็มอะ
อืม
แต่จืดอร่อยดีเพราะว่า กินเค็มไม่ไหวเจ็บท้องอะ
ไปไหนล่ะ
นู้นเนี่ยเปิดโทรทัศน์ให้ดูไง
อืม
เพราะว่าไม่เปิดแล้วเดี๋ยวเขาจะเหงา ก็ชอบอีก
แล้วก็เดินไปดูการ์ตูนเป็นสักพัก อร่อยน้ำยา อยากกินตั้งนาน ผักชีลาวซื้อมา อยากกินนะ
เออ มาดูสิ
เห็นวันนั้นอ่ะ
ไม่ได้ โอ้ยผักชีลาว นี่ดูในซูเปอร์มันขายแค่เนี้ยเหรียญกว่านะ
เหรอ ซื้อมากำละเหรียญเองเนี่ย
เออก็ในตลาดนั้นนะมันมีแต่ว่าในซูเปอร์อ่ะมันไม่มี
อืมตลาดนะ อยากกินตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเราซื้อมาไม่ได้ทำสักทีไง
กูขี้เกียจไปตลาดกูขี้เกียจไปตลาดนัด
ทำแล้วมัน
เมื่อก่อน
เครื่องเยอะไง
เออเมื่อก่อนไปบ่อยอยู่เนี้ยให้ไปตลาดนัดอ่ะ
ไม่ไปเลยใช่ไหม
ตื่น ตื่นไม่ทันกล้องไม่เห็น ตื่นไม่ทันมึงขยับเอานะน้อย
อืม เออเออ
เออ
เห็นยัง
เห็นละ
เอา
ตื่นไม่ทันอ่ะน้อยแบบขี้เกียจอ่ะหนาวด้วย
หนาวเนาะเดี๋ยวนี้
เช้ามาหนาวไม่อยากจะลุกจากเตียงเลยตอนเสาร์อาทิตย์อ่ะตลาดนัดตรงนี้มันมีวันอาทิตย์นี่
หนาวเยี่ย ยังไงก็ต้องลุกนะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเลยลูกไปโรงเรียน
เออใช่ก็ตื่นเช้าวันแหละเมื่อวานนี้ก็ตื่นตี 5แต่ KEVIN ไปโรงเรียนก็ตื่น6 โมง
อืม
สามีไม่อยู่ก็ตื่น6 โมง
อร่อย
กิน กินเกี๊ยวยัง
ยัง
กินเกี๊ยวไก่นะอร่อยนะ ไอ้นั่นลูกชิ้น กินขนมจีนกับไข่ต้มมะ ยื้อเอานะ
อืม
ถึงอ่ะ ขนมจีน เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็กินขนมจีนอีก
อืม ใครมาอ๋อ
เพื่อนมาจากซาคราเมนโต นะนกต้องทำวิดีโอกัน
เหรอ
กินขนมจีนกันเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะเกี๊ยว
ก็ กูว่าจิ้มนี่อร่อยกว่า อันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นน่ะแต่ว่าจิ้มนี่อร่อยกว่านะ
เอานั่นอะไรไข่นกกระทาหรือลูกชิ้น
อืม
ขาวๆอ่ะ
ลูกชิ้น
อ๋อ
ลูกชิ้นปลา
อ๋อ
ต้องกินไข่
อร่อย
แล้วก็มีแล้วไข่เขาก็ทาแคลอรี่สูง
อันนี้ไข่น้อยเฮ้ยว่าไข่นกกระทา <laughs> รู้สึกว่าก็ใหญ่กว่าไข่นกกระทาอยู่นะ
ซื้อจากฟาร์มหลังบ้าน
อ๋อ
มันมีไข่ไซส์เล็กๆอย่างเงี้ยเอาไว้ทำไข่พะโล้
เหรอ อืม
อืม ไข่ลูกเล็กๆขนาดเนี้ยแต่ไข่ไก่
อืม
อืม ปลาหมึกอร่อย จะอบไปกินไหม อบใส่ถุงไปดีน่ะ เดี๋ยวอบให้ แร้นก็ออกมากิน
อืม
แล้วค่อยทำ เอามาล้างน้ำ ใส่ถุงไป
อืม
ไม่ต้องอบนะ
อืม ไม่เค็มเนาะ
อืมไม่เค็ม
เออต้องไปล้างน้ำหน่อยไม่งั้นแล้วมันไม่แข็งว่าถ้าอบกรอบเกินแล้วมันขมอ่ะแล้วมันก็แข็งไม่อร่อย
อืมเอาขม
เนื้อกำลังดี
ก็มันนั้นขมให้ยายตุ๋ยกินขม มันกรอบเกินมั้ยมันกรุบกรุบไม่ซื้อมาจากซูเปอร์แหละ
แกเอามาเหรอ อ๋อโอ้ยอย่าเดินมากลูกมาเอา ลองเอาจิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นกินเลย
อืม ใส่ผักนี่อีก
อืมผักนี่อร่อย
อืม อืม ผักชีลาว จะไปตลาดนัด ตื่นมา
ไม่ได้ไปสักทีเลย
ไปที่ที ตื่นมาโอ๊ย ไม่ไหวโอ้ คนเยอะด้วยตลาดนัดนั้นน่ะ
ที่ข้างเก๊กมอเนี่ยนะ
น้องตลาดเนี่ยยังไม่ได้ไป
เคยไปยังอ๋อตรงนี้
ห้างเก็ตมอล
มันขายกับมันขายผักกำละเหรียญเองนะ
อืม
ไปมาเนี่ยน่าเขาซื้อให้มา ผัก
เดี๋ยวรอให้ summer ก่อนค่อยไป
ผักชีก็มี
ตอนนี้ยังมีอยู่เหรอ
ที่จอดรถเต็มเลย
ไม่ใช่ตอนนี้มันไม่มีผักอะไรเนี่ยมันหน้าหนาว
ผักชีก็มี
เหรอ
ผักชีมีรากอ่ะ
เหรออ๋อ
ผักชีมีตลอดปี
เออเดี๋ยวก่อน
ไปดูดิเนี่ยตรงห้างเก๊กมอ
ต้องกลับจากว่ายน้ำ KEVIN เลยไปได้
เฮเว่นว่ายน้ำกี่โมง เช้า
อืม
อืม
9 โมง เสร็จ10 โมง
อืม10 โมงก็ทัน
อืม
10 โมงคนก็ยังไม่ของก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันหนาวไงช่วงเนี้ย
อืม
ไปเช้าเช้าไม่ค่อย มีคนเดินหรอกหนาวมากอากาศเย็น
อืม ปีนี้หนาวนานนะ
อืม
ปีนี้อ้าวธรรมดานี่ร้อนแล้วนะเนี่ย ปกติอะร้อนแล้วนะ ปีนี้ยังหนาวเลยอะ
มันใส่โค้ทอยู่เลยหนาวอ่ะมันใส่เสื้อหนา
อืม ใส่ถุงเท้า เนี่ยมันเล่นอยู่นั่นแหละไปไหนหรอก
ๆทำไม
ไม่มีอะไรให้แตกหรอกเก็บหมดละ
What you do ฮะทำอะไรลูก
มีหนังสือ อันนี้ลูกชิ้นอ่ะลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลาที่ใส่ในนี้ละ
อ๋อ
ไม่ตำส้มตำเพราะว่าเบื่อส้มตำมากเลย
ไม่อยากใช่ไหม
งดก่อนแล้วกันไม่ไหว กินอย่างอื่นบ้างอะ <laughs> กินแต่ส้มตำ <laughs> ไปแล้วตำส้มตำ
แต่ขนมจีนนี่กินแล้วไม่เบื่อนะ
นะ
มันอยากกินตลอดเลย
มันชอบอ่ะ
ชอบ
คนชอบก็กินได้ตลอด เราก็กินได้นานๆอ่ะแต่กินบ่อยๆมันกินไม่ได้นะ แต่กินแต่ผักเนี้ยอร่อยดี
น่าอร่อยนะผักเนี่ย
อืม
เยอะเรามา
ไม่มีถั่วงอกถั่วงอก ไม่ได้ซื้อ
ดูไทยเอ็ด ไทยเอ็ดก็ทำซิดดาวเลยครับมาทำซิดมานั่งนี่มา
ทำไทย
ฮะ อะไรนะ
ไทยไปทำอะไรมาละไทยเอ็ดของดาว
มีแผนไง
ทำไม
ไทยเอ็ดจะมามัมบูบี้ไงจะกินนมแม่สิ ถ้าก็พูดคำว่าไทยเอ็ดเตรียมตัวไว้เถอะ
ไทยเอ็ด
อืม
แล้วแม่กินก่อนนะแม่ไปนอนนู่น
หัวเขาเนี่ยจะมาคำนั่นแหละ โอ้พินเซต
เอาเรียกเด็กฉลาดพูด
อืม
อืม
ลูกเห็บตกนะอยู่บ้านมันตกว่าเมื่อวานมันเห็นไหม
ไม่เห็น
หรือว่านอนอย่างเดียว
ไม่ออกจากบ้านเลยมั้ง
ตกแปะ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 เลยนะ บนเขาหิมะก็ลงกันนะ
เนาะ
เออ บ้านไอ้ป่านั่นลง
เนาะ
เห็นว่าถ่ายลงกัน
อืม
หิมะตกแถวซานฟรานก็ลูกเห็บลงมั้ง
เนาะ
อืม
อืม เมื่อวานไม่ออกจากบ้านเลย
มาอยู่นี่เคยได้ยินฟ้าร้องไหมล่ะ มีเพิ่งได้ยินเมื่อวานเนี่ยครั้งแรกฟ้าร้องหุ่ม
ออกมั้ง เนาะ
ทีนึงเออ แต่มาอยู่นี่ไม่เคยได้ยินฟ้าร้องสักที
เมื่อวานกูก็ไปนี่หว่า อืมก๋วยเตี๋ยวเฝอไงอร่อยมากเลยมึงเคยกินไหม
ที่ไหน
หมุนหมุนฉ่า
หมุนค่ะเป็นยังไง
มันเป็น มันจะเป็นเส้นขนมจีนตรงนี้เป็นเส้นขนมจีนครึ่งหนึ่งเหมือนเส้นขนมจีนนะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นผักครึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีย่างใช่ไหม
มาจานหนึ่ง แล้วก็มีถ้วยเนี้ยก็จะมีเนี่ยถ้วยแบบเนี้ยก็จะมีหมูย่าง
อ๋
หมูย่างอยู่ในน้ำอ่ะอยู่น้ำ
อ่าอ่า
หวานๆน่ะ
อ่าอ่า
แล้วเขาก็จะมีถ้วยเปล่าๆมาให้เราแล้วเรากินเนี่ยจิ้มเอาอ่ะ
อ๋อเคย
มึงเคยสั่งกินไหม
กูเคยกิน
นะ
อร่อยนะ
เอออร่อย
อืม
ต้องไปกินร้าน
มันจะเป็นหมูย่างบาร์บีคิวแล้วมันก็จะมีขนมจีนแล้วมันก็จะมีผักด้วยอ่ะ
เออเออเออ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มไปก็อร่อยดีบางทีเบื่อเฟอก็กินอย่างนั้นแหละบางทีไปอ่ะ
อืม อืม เราเพิ่งจะลองกินครั้งแรก แต่หมูย่างร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
เหรอ
ร้านที่พามึงไปกินอ่ะ
อืม
หมูย่างเขาอะ
แต่กูไปซื้อไอ้หมูย่างฟิลิปปินส์กินวันนั้นมันไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้คนเยอะมาก ลืมบอกว่า
เหมือนมันไม่สุกเลยอ่ะ
ลืมบอกว่าไม่ให้ซื้อ
แล้วไอ้
มันไม่
ขาหมูก็ไม่อร่อย
เหรอ
มันกรอบโพดไง
นะ
ไม่ได้เรื่อง
อืม
ซื้อมาทิ้งเปล่าๆหมูมันย่างเหมือนไม่อร่อยมันย่างเหมือนไม่สุกอ่ะ
เสาร์อาทิตย์ เหรอ
อืมมันเคยนะไหม มันเคยกินไหม
เคยซื้อกิน ไม่อร่อย
เป็นไม้ไม้อ่ะ
กูซื้อไม่
ถ้าปลาทอดที่ว่าจะอร่อยไม่ได้เรื่องเลยนะปลาทอดที่มันผ่า
นะ เพราะว่าก็ไม่เหมือนปลาทอดบ้านเราเหรอ
ผ่า ไม่เหมือน วันนั้นไปกินอะไรวะมันมีแกงฟักใส่ถั่วฝักยาวแกงฟักทองอ่ะ
กินด้วย
ไปกินกับสามีมา สามีฉันก็ตื่นเต้นบ้างเพราะมันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านก่อนแกจะไปอ่ะก็พาเขาไปดูไง
กินได้บางอย่างกินได้บางอย่าง โอ้แต่คนฟิลิปปินส์กินเยอะมากเลยนะขายดีมากร้านนั้นอ่ะ
ไม่มันก็ของอาหารบ้านเขาไงแต่มันไม่ใช่รสชาติเหมือนไทยแต่มันมีของเหมือนเมืองไทยนะพะโล้ หมูสามชั้นน่ะที่เขาทำเหมือนหวานอ่ะ
อืม
ทำเหมือนพะโล้บ้านเราเลยแต่ว่าไม่มีไข่แค่นั้นเอง
อืม
คล้ายๆหมูหวานอ่ะแต่ก็ทำตอนใหญ่ชิ้นใหญ่เกินไง
กูกินแต่หนังไก่
อืม
เคยซื้อลูกชิ้นเขากินเขาเสาร์อาทิตย์เขาจะมีลูกชิ้นเสียบไม้ด้วย
เออ
เป็นเสียบเป็นไม้ไม้น่ะแล้วก็อยู่ในถังแล้วเราก็หยิบเอาไม้ละบาท
อ่า อืม
ก็ไปหยิบเอามีทุกอย่างมีลูกชิ้นมีฮอทดอกมีเหมือนบ้านเราเลยที่ขายตามงานวัดอ่ะ
อืม อืม
เคยซื้อกิน
แล้วมีชามีอะไรด้วยใช่ไหม
อืมอืมมีชา
เคยเห็นอยู่ร้านใหญ่อ่ะอีกร้านหนึ่งอ่ะ
มีชามีชาด้วยมีอะไรด้วย
เออแล้วเขาจะมีเป็นไม้ไม้เล็กๆเล็กๆวันนั้นที่ไปวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อืม
ใช่วันนั้นไปวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละ
ไม่เคยไม่กินกูไม่กินอาหารบ้านเขา
ชิมแล้ว
อืม
ได้เรื่อง สู้อาหารบ้านเราไม่ได้
กินเนี่ย
รสชาติ เชื่อไหม ลองเอาน้ำส้มที่เขาวางไว้ตรงโต๊ะกินข้าวอ่ะมันเหยียบใส่ มันมาเหยาะใส่ปลาหน่อยนึงปลามันมีรสชาติไง
อืม
อือหือเหม็นแบบไงก็ไม่รู้อ่ะ
ใส่เครื่องเทศหรือเปล่า
ฮะ
เขาใส่เครื่องเทศเหรอ
เหมือนน้ำส้มพริกน้ำส้มบ้านเขาอะ
อืม
แต่ไม่รู้มันกลิ่นยังไงไม่รู้แปลก
ไม่อร่อย กูกินแต่หนังไก่ ซื้อแต่หนังไก่ทอดกินอย่างอื่นไม่ซื้อ สู้ไม่สู้
ๆอืม
ปลาก็ไม่เคยซื้อ ข้างหลังอะ ซีฟู้ดถูก
อืม
พวกสารพัดปลานะ ถูก
เอาให้อะไรนะ พวกอาหารปลาซีฟู้ด
ปลาข้างหลังอ่ะ พวกซีฟู้ดอะถูก
ไม่ได้เดินไปดูนะไม่มีเวลา พอกินข้าวเสร็จก็รีบออกมาเลยมันต้องไปหลายที่ไง
พวกปลานะ อย่างอื่นไม่สด
เนาะ ยังไม่ได้ไปเดินดู
ไม่ค่อยมีของซื้อได้อย่างเดียว เข้าไปซื้อหนังไก่ทอดกิน
อืม
อย่างอื่นก็ ขาดขาดเกินมะละกอถูก
แล้วก็หัว
พาว60 เซนเอง
อืม
แม็กทีขายพาวละบะเหรียญกว่าเหรียญ70
อืม
นี่พาวละ60 เซน ซื้อลูกนึงตก2 เหรียญเอง
อืม
มะละกอ
ถูกเนาะ
ถูกกว่า ไหนไหนถูกกว่าที่อื่นเยอะ
ร้านนี้เขมรก็แพงอยู่นะ
แพงไงใช่ไหม
แพงไหมว่าแพงนะ
แพง พาวละเหรียญกว่าแต่ไคร้ก็พาวต้อง2 เหรียญกว่า
อืม
ร้านเขมรเดี๋ยวนี้ขายของแพงนะ
อุ้ยวันนั้นเจอเงาะอยู่
ไม่ได้ขาย ของถูกนะ
ว่าจะซื้อมากินแล้ว นึกไปนึกมาไม่เอาดีกว่า อยากกินอยู่แหละแต่
สดไหม
<laughs> มึงก็รู้สดกูก็เลยแบบตัดสินใจว่าขี้เกียจไม่ต้องเอาไปเลยดีคาน
เงาะต้องกินหน้าซัมเมอร์นะถึงจะได้ดีร้านซอย10ป่ะ
แต่เห็นไม่ให้ราย10นาทีน่ะ
เหรอ
พลังเล็กกว่าเก่าอีกนะ
เอาอีกไหมอ่ะ
พลัง22เอาเดี๋ยว
ไปเห็นทุเรียน ไปเห็นทุเรียนที่โอเชียนอ่ะขายพาวตั้ง10 เหรียญเนี่ย
เหรอ
ทุเรียนลูกเล็กๆแค่นี้อ่ะ
อ่าเรียนสดนะ
ทุเรียนแช่แข็ง
อ๋อ
ลูกเป็นลูกเลยนะไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรนะ
อยู่นะที่นายก็มีเมื่อวานเนี่ยเห็นอยู่
แต่ทำไมแพงจังเลยปกติมันขายแค่ 2 เหรียญเอง
แต่ไม่รู้เท่าไหร่เอาเป็นไรนั่นมีอะไรแปลกไหมน่ะ
เนี่ย
มันชอบเสียงมันทำไม่เสียงดังเฉยๆนะ เอาน้ำให้มึงหนูก็ไปเอาให้
ว่าไงห้องดาว
ของดาว say hi ก่อนเร็ว ของดาว say hi say hi โอ้ยหลบ